ที่ปลูกได้ปีหนึ่งนะครับ
ใช้ที่แผลเน่าๆ
สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกชาว YouTube นะครับที่ติดตามช่องของผมนะครับที่เราคุยกันเรื่องทุเรียนนะครับ ผมจะมาเขาเรียกว่าไงอ่ะ คือทุเรียนจริงๆเนี่ย การจะดูแลทุเรียนเนี่ยมันยากมากนะครับสีไวร้ายตัวสำคัญที่ทำให้ทุเรียนเราตายเนี่ย มันก็มีหลายสาเหตุนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปจัดการนะครับไอ้ไวร้ายตัวหนึ่งนะครับที่ชอบแบบ เจาะต้นทุเรียนนะครับที่ทำให้ทุเรียนตาย เหตุผลหนึ่งที่ทุเรียนปลูกแล้วไม่โตนะครับ อ่ามันมันก็มีหลายสาเหตุแต่แต่อันนี้ก็คือแบบสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ทุเรียนตายเดี๋ยวเราไปจัดการกันคือจริงๆทุเรียนเป็นพืชที่แบบให้ความสนใจมันมากๆครับต้องทำการตรวจตา เช็คตามต้นตามอะไรว่ามีแมลงกัดไหมอะไรอย่างนี้ครับ นี่นะฮะ โรคหลักๆของเขาก็คือโรครากเน่าโคนเน่าหรือแอนแทรคโนสนะครับ อันนี้สองต้นนะครับที่เราอยากจะนำเสนอ อ่าต้นแรกก็จะเป็น ต้นนี้ขึ้นเมื่อกี้ก็เป็นมูซันคิงนะครับแต่ต้นนี้ต้นเป็นต้นหมอนทอง อันนี้คือร่องรอยนะครับร่องรอยเดิมๆอันนี้ร่องรอยเดิมที่เราจัดการไอ ตัวไวรัสไปแล้วนะครับก็มีอยู่สองรอยนะครับ อ่าสองรอยเนี่ยถ้าเราไม่จัดการนะครับเดี๋ยวมันก็จะเหมือนอีกต้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดู โอ้นี่คืออีกหนึ่งต้นนะครับ ที่บอกว่าถ้าไม่ถ้าไม่ได้มีการดูแลเขานะครับ สภาพเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าไม่มีสาเหตุนะครับของการตายนะครับ ดูตรงนี้เลยครับ นี่นะฮะ นี่ครับเปลือกเน่าต้นเน่าโคนเน่าก็คือ มันจะมีตัวหนอนชนิดหนึ่งนะครับนี่นะฮะ ไอตัวพวกนี้มันจะก็จะไป อ่าเขาเรียกว่าไงไปกัดกินน้ำเลี้ยงนะครับรอบๆโคนต้นนะฮะทำให้น้ำเลี้ยงไม่ไม่ไม่ได้ขึ้นไปเลี้ยงต้นข้างบนนะครับทำให้ต้นมันตายยืนต้นตายอย่างนี้นะครับ นี่คืออีกสาเหตุหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งนะฮะ ต้นนี้สองปีครับมูซันคิงสองปีก็ได้ต้นขนาดนี้นะครับ นี่นะฮะ ว่าสภาพพื้นที่ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ไหลเขาไหลดอยบางทีช่วงหน้าแล้งเนี่ยไม่ค่อยได้ใส่น้ำนะครับเพราะน้ำที่นี่แบบ อ่าไม่พอใช้ นะฮะสำหรับการใช้แต่ พอสำหรับการใช้บริโภคอุปโภคของเรานะครับ ถัดมาก็มีอีกต้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นหมอนทอง นี่นะครับ ต้นนี้หมอนทองต้นนี้อายุสามปีเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะแกรนหน่อยหนึ่งนะครับอย่างที่บอกว่า พื้นที่ไม่เหมือนใครนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับผม นี่นะฮะต้นทุเรียนกำลังเพสลาด ยอดที่ออกใหม่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเพสลาดนะครับกำลังงามเลยครับต้นนี้ ต้นนี้นี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับเฮ้ยผู้ผิด ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ อันนี้จะใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์คือใส่ไอ้ขี้วัวไปแล้วกระสอบหนึ่งนะครับ ปีนี้สงสัยขี้วัวเขาย่อยสลายละต้นมันได้กินก็เลยแบบแทงยอดออกมาค่อนข้างจะดีนะครับ สมบูรณ์ครับต้นนี้ไปไปดูต้นอื่นกัน ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่านะครับตัวเขา อันนี้ต้องจัดการนะครับ จริงๆนะเขาเจาะตัวเขาออกไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังทิ้งร่องรอยของโรคนะครับ เชื้อรา เชื้อราเข้ามากัดกินต่อ ก็ต้องขูดแผล ขูดแผลแล้วก็ขูดรอยไหม้รอยอะไรพวกนี้ออกไปให้หมดก่อน นะครับ เพื่อป้องกันเชื้อรา ปูนขาวก็คือปูนที่เราเคี้ยวมาครับปูนขาวก็ได้ปูนแดงก็ได้ นี่นะครับป้ายป้ายเข้าไปตรงแผลนะครับ ตรงนี้มีคุณสมบัติคือป้องกันเชื้อรานะครับ ที่จะเกิดขึ้นกับลำลำต้นเพราะเชื้อราก็เป็นเชื้อราร้ายนะครับ ถ้าติดเชื้อราแล้วใบก็จะร่วงแล้วก็ทำให้ต้นชะงักนะครับ การเจริญเติบโตก็ไม่ได้ เป็นไปตาม ที่เราตั้งใจไว้เท่าที่ควรนะครับเขาจะชะงักลงช่วงหนึ่ง โอเค ก็เป็นการจัดการไอ้ตัวไวรัสอีก วิธีหนึ่งนะครับ นี่คือสาเหตุของทุเรียนที่ตายกันนะครับผม ต้นนี้เนี่ย อายุสามปีเหมือนกันนะครับ หลังจากนี้เขาก็ใช้เวลาระยะหนึ่งในการสมานแผลเขานะครับแล้วก็ต้นก็กลับมาเป็นปกตินะครับ